สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะวันนี้พี่อั๋นบอกว่าจะพาเราไปกินอาหารทะเลค่ะแปลว่าเราจะได้กินฟรีมื้อนี้
แล้วบอกเลยนะทุกเมนูวันนี้
ว่า ทำไม
เป็นทุกเมนู
หมายถึงยังไงคืออาหารทะเลสดๆหรือเปล่า
สดแบบยังไม่ตายด้วย
เราต้องไปกินที่ไหนอะ
ปกตินึกถึงที่ไหน
ที่เราไปกินล่าสุดที่เคยทำคลิปเป็นๆพัทยา เธอจะพาเขาไปพัทยาเหรอ
โอ้โหมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วจะได้กินอาหารเป็นๆชุดนี้ไม่ได้ต้องชุดนี้
ชุดเนี้ยนะ โอ้โหมีเตรียมชุดมาให้ด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
คืออะไร คืออะไรนี่คืออะไร
ก็จะไปพัทยาทั้งทีจะใส่เสื้อยืดไม่ได้
แล้วเขาไปเปลี่ยนอะไรได้ปะ
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปพัทยาจริงเหรอ ตอนนี้มัน 6:50
แล้ว
แล้วมันจะไปทันไหมอะ
ทำไมอะมีอะไร
ตอนนี้รัฐเขาให้ปิด 3 ทุ่ม
โอ้โหขับรถไปครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ใช่เหรอ
อันดอ
พัทยา
เหยียบเลย380
<laughs> มันไปคนเดียวนะ
<laughs> ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวยิ่งไม่ทัน
โอเค ชาดา
ก็ดูเป็นทะเลมากขึ้นนะ
ใช่ก็เธอหามาให้
แต่ยัง
คืออะไร
ไม่พอ
ทำไม
อันนี้ไปด้วยอ่ะ
ฮะหมวก
เยอะ
ใส่หมวกตอนทุ่มหนึ่ง
มันได้ฟิล
ไปทะเลยังฮะ
ยัง ขาดกระเป๋า
ใส่ถือกระเป๋าอันนี้ด้วยเหรอ
อ้าวมันต้องเป็นกระเป๋าสานนี่เหมือนเดินตามชายหาดใช่ไหม
โอเค อ่ะ
แดดร้อนนะเอาแว่นไปด้วย
ฮะ
โอ้ โอ้ no เหมือนละ
เหมือนจะไปทะเลเหรอ
เหมือนจะบ้า เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
โอเคครึ่งชั่วโมงถึงเหรอ
ถึง
พัทยาจริงปะเนี่ย
อะโถ่คอยดู
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาค่ะทุกคน ทุกคนเราว่าเราโดนแกง
แกงยังไง
นี่มันอยู่เลียบทางด่วนไม่ใช่พัทยา
อันนี้เขาเรียกการเที่ยวทิปเที่ยวทิป
เที่ยวทิพย์ยังไง
ก็ช่วงนี้โควิดไงไปไกลไม่ได้เที่ยวทิปไปก่อน
แล้วคืออะไรที่นี่มีทะเลตรงไหน
ถ้าใจเราคิดว่ามันเป็นทะเลมันก็จะเป็นทะเลลองดูโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส
เดี๋ยว
มองเห็นเรือใบ
เธอเต้นทำไม
อ่ะนี่ไงเราบิ้วอารมณ์อยู่ โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามมาฟ้าสีครามสดใส
อันนี้ฟ้าสีมืดนะ เธอลองพูดว่าสู้สู้สิ
สู้สู้
โอเคเราอยู่ทะเลแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ทะเลอ่ะชอบบอกว่าให้เราสู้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 
ไปยัง
อ้าว
<laughs>
ตามพี่อั๋นไปไม่รู้อะไรทะเลของเขาไป ยังไงสิ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว รู้แหละว่าถึงแล้วเพราะว่าข้างหลังนี่คือเป็นถังออกซิเจนสำหรับใส่น้องๆที่เป็นทะเลทั้งนั้นเลย
ใช่
ขออนุญาตถอดแว่นมองไม่เห็นเลย
แล้วพี่บอกเลย
อ่ะ
วันนี้พี่ป๋ามาก
ทำไม
พี่จัดเลยเมนูทุกเมนูเป็นๆในร้านสั่งมาให้หมด
เป็นๆคืออะไร
คือทุกตัว ยังไม่ตาย
ฮะ ใช่เหรอนี่เป็นๆจริงเหรอ
ใช่ทุกตัวเป็น
ไหนขอดูเมนูหน่อย ร้านสดสิ่งสิ่งนี่นะที่เป็นๆอะนะ
ใช่เนี่ยเป็นทุกตัว
เอามา
เป็นไหม
พี่อัน
ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
มันยังดิ้นอยู่เลยเธอเห็นพวกหนวดไหม
ใช่
เห็นไหมน้องๆ อันนี้คือหมึกอะไรอ่ะ
หมึกหอม
หมึกหอม โอ้
ไซส์ใหญ่
นั่งเล่นอยู่ขอถ่ายรูปกับน้องก่อน
ได้เลย
ขอบคุณนะคะ feeling เนี้ย จะบอกว่าเกิดขึ้นหนึ่งครั้งในชีวิตตอนที่อยู่ที่เกาหลีที่ไปกินหมึกกระดึ๊บแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอันนั้นคือเป็น feeling แบบอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย
มาในไทยแล้ว
แล้วมันเยอะมากเลยเธอมัน เดี๋ยวเราจะมากินกันเรากินได้แหละเรากินได้เรากินได้เรากินได้
นี่เราเช็คราคามาแล้วเมื่อกี้
เท่าไหร่
700 บาท
จริงเหรอวันนี้เธอป่ามากเลยนะ
ใช่ ป๋าดิมือเนี้ยหลายพัน
หรอ เอาไหนก่อนเอาอันนี้ก่อนแล้วกันชิ้นเล็กๆ แล้วก็ เนื้อเด้ง หวานเจี๊ยบ ลืมไปเลยว่าน้องยังดิ้นอยู่
เดี๋ยวอร่อยจะลืมความกลัวเมื่อกี้ไปเลย
คืออ่านดีมาก
เดี๋ยวต่อไปหนวด
<laughs> เอานี้แล้วกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่นแหละเขายกมือแล้ว
เคล็ดลับในการกินน้องยังดิ้นอยู่ใช่ปะต้องรีบเคี้ยว
ทำไม
เขาสู้เราแป๊บนึง
<laughs> ไอ้สู้กันนะสู้
อันนี้ก็กรุบกรุบอ่ะพี่อ่านเธอต้องชอบแน่เลยลองชิมไหม
ได้สิมาไม่ต้องจิ้ม
เดี๋ยวน้องยังติดซ่อมอยู่เลย
ใช่
หันหลังดิหันหลัง
นี่ดูดซ่อมนะเนี่ยไม่ได้ติด ดูด
รีบเคี้ยวรีบเคี้ยวเคี้ยวให้ไวเร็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 ว
ตายซะ ดี
ดีใช่ปะอร่อย
หวานมากอันต่อไปมาเสิร์ฟแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ อูนี่
นี่ก็เป็น
ยังเป็นอยู่เหรอ
ใช่
คือเขาเพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้เลยเหรอ
มีคลิป
ไข่หอยเม่น
ซึ่งจริงๆนะมันหากินยากอะไรแบบกล่องๆนั่นอีกนะที่กินกันเยอะๆอ่ะ
หรอ
ใช่พวกนั้นตายมาแล้วไงแต่นี่คือแบบยังไม่ตายอ่ะ
นี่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  โอ้ย ต้องใส่โชยุ ดีเธอหาเก่งมากเลยอ่ะเนี่ยเขาไม่มีเหลือให้เธอชิมนะ
อ่าฮะฮะ
เออน่าเธอจะเลี้ยงเขาไม่ใช่เหรอวันนี้
โอ้ยป๋าไม่ได้กินเลยป๋า ไม่ได้กินจริงๆด้วยต่อไปสัตว์ดุร้าย
อะไร
กุ้งลายเสือ
โอ้เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ลมพัดนะบอกก่อน
บอกน้องๆก่อนนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็คือน้องเป็นอาหารนะคะ
และพี่ขอเสริมจากความรู้ทางการแพทย์นะครับว่าสิ่งที่เห็นมันกระดิกอยู่นี้คือเซลล์มันยังไม่ตายเฉยแต่ตัวมันตายแล้ว
เนื้อน้องใส่แจ๋วเลย หมึกเมื่อกี้ว่าเด้งแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นไง
อันนี้กรอบกรอบเลยอ่ะ
โอ้โหสู้ฟันเลยดิ
ดีมากหุยอร่อยถ้าใส่น้ำจิ้มด้วยสักนิดนึง นี่ ดีอ่ะ
ดีไหม
ดีอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้500
เอ้ยแต่ด้วยความสดใหม่ไง
รู้ไหมว่าทำไมต้อง 500การที่จะเลี้ยงกุ้งให้อยู่เป็นๆได้
ทำไม อ่ะ
ไอ้ท่าออกซิเจนข้างหลังนั่นนะแพงนะจ๊ะและรู้ไหมว่าถ้าเป็นซูชิ1คำเนี่ยกุ้งลายเสือเป็นเกิน800 เฉพาะชิ้นเดียวและไม่ได้ใหญ่
เท่าไหร่ เท่าไหร่ จริงเหรอ
ขนาดนี้ด้วย
โหอันนี้คุ้มมาก
คุ้มมาก
เธอชิมไหม
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อะไรคะป๋า <laughs> เป็นไรอ่ะ เป็นไรเป็นเสือ
เสือสิง
เสือสิง
กระทิงแรด
วาย
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะกระทิงแรดอะไรนะ อะไรนะ
กระทิงแรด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 
ถ้าไม่ติดว่าเลี้ยงนะถ้าไม่ติดว่าเลี้ยงวันนี้นะ
จะทำไมจะทำไม
ไม่มีอะไรค่ะ ไปอันต่อไปค่ะ คือเราเคยกินที่เกาหลีอันนี้น่าจะเป็นหมึกดึบเกาหลีแน่เลย
ใช่แล้วหมึกเกาหลี
ความรู้สึกนี้มันกลับมาอีกแล้วอะ คือหมึกหอมเมื่อกี้คือเด็กน้อยไปเลยอะ
คลุกเลยคลุกเลย เขาบอกให้เอาสองอย่างนี้คลุกใส่อันนี้
คุกอะไร
แล้วก็ตักเข้าปากเลย
โอ้โหโอ้ดูนั่น พี่อัน
ว่าไง
ดู1 2 3โอ้ย พี่อัน
ว่าไง
เธอคุยกับเขาหน่อยดิ
อุ้ยแต่ที่มีไอ้นี่ติดอยู่เนี่ยนะ
ใช่เธอรักเขาไหมขอจุ๊บหน่อย
มา ไม่
ขอจุ๊บ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
500 บาท
หรอ
ถูกมากนะที่เราต้องค่าตั๋วเครื่องบินไปเกาหลีเนี่ย
ใช่โอ้โห
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่
อะไร
อนช่วยเคลียร์ไอ้ที่อยู่ที่มุมปากเข้าปากไปก่อนเอาเข้าไป เดี๋ยวนี้เอาเข้าไป โอ้โหสู้ชีวิตสู้ชีวิตสู้ชีวิตชีวิตสุดท้าย
อร่อยนี่ค่ะพี่เขาให้เราลองจับน้องทั้งตัวนะคะทุกคนดูสิโอ้ตัวเล็กดูดแรงมากพี่อัน โอ้โห เกือบแล้วเกือบได้จ่ายตังค์น้องหรอออกมาข้างนอกแล้วเมื่อกี้ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะต่อไปอะไรอ่ะ
เบคอน
เหมือนมากอันนี้คืออะไร
เบคอน
จริงปะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
อะไร
หอยสัง
ฮะ
ที่เขาเอาไว้รดน้ำงานวันแต่งเนี่ย
ที่เอาไว้รดน้ำงานแต่งจริงปะเนี่ย
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่สิเพราะไอ้ส่วนที่เขาเอาไว้รดน้ำมันก็ทุบแตกไปหมดแล้ว
อุ้ย กลิ่นทะเลมาก สมชื่อเลย
เออ
สดจริงๆ ก็กรึบๆอ่ะ
ใช่ไหมจิ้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 ม
จิ้มก็เพิ่มรสชาติ feeling แบบกรึบๆอ่ะเธอชิมไหม
มาสิ อย่าเลียอย่าเลียไม่ดีไม่ดี
เอ้ย <laughs> อุ้ยทำไมมันหยดอย่างนั้นน่ะ หือคืออร่อย
สายหอยต้องกิน ดีอร่อยมากสำหรับหอย
หรอ
มันเป็นส่วนผสมของหลายๆหอยรวมกันอะ
หรอ
ลงตัวเคี้ยวง่ายรสชาติดีขออีกที
โอ้โห
นี่ อย่าน้อย
แล้วก็อันนี้ก็ดีดีไปอันต่อไป
มาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่นี่ทุกเมนูในร้านแล้ว
ที่มีวันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแค่2อย่าง
ก็คือ
กุ้ง lobster
กุ้ง lobster
กับกั้ง
กับกั้งโอ้เสียดายเนาะเธอสั่งให้เขาปิดไปเอ้ยเธอสั่งให้เขาหมดปะเนี่ย
ใช่ หายาก เปล่าเราสั่งให้เขาปิดทะเล
จะได้ไม่ต้องจ่าย
ใช่
อันนี้หอยสังเท่าไหร่
400 บาท
โอ้ไม่ได้กินหากินที่ไหนง่ายๆนะเนี่ยแล้วร้านที่จะแบบสดขนาดเนี้ยนี่คือเมื่อกี้เรากินกล้วยหอมกล้วยหอมอะไรล่ะหมึกหอม เมื่อกี้เรากินหมึกหอมแล้วก็หมึกดึบไม่หมดใช่ปะที่นี่เขามีบริการห่อกลับบ้านด้วยก็คือถ้าใครจะสั่งกลับบ้านน่ะก็ได้เพราะว่าเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนี่ทุกคนดู ให้ทุกน้ำจิ้มอันนี้ที่จะต้องแบบสดๆใช่ไหมยังห่อน้ำแข็งอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง
อ่า
ใครไม่สะดวกมากินที่ร้านช่วงนี้ก็สั่งกลับบ้านเป็น Delivery ได้
ฝากเพจไว้ให้เขาหน่อย
ใช่เพราะว่าร้านนี้อร่อยจริงอยากจะฝากร้านสดจริงๆนะคะ อันนี้คือแบบสดมากอร่อยมากเหมือนเที่ยวฟรีเที่ยวทิพย์นั่นเองแล้วก็กินฟรีด้วย
อ่ะฮะ อุ้ย2,000 กว่าบาทนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
แต่คุ้มนะสดด้วยอร่อยด้วย
แค่ค่าตั๋วเครื่องบินและค่าเดินทางไปพัทยาหรือเกาหลีก็ไม่ได้แล้ว
จริง จริงอันนี้เรื่องจริงอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าต่อไปอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกบ๊ายบาย หลับเลย
ดึบดึบไม่ใช่ตัวนี้ไม่ดึบ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อตัวเนี้ยดื้อ